สวัสดีครับ พบกับผมและรายการ Teachers Network ครับหนึ่งในหลายรายการของโทรทัศน์ครูโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับ รายการนี้จะรวบรวมเอาเครือข่ายของบุคลากรในแวดวงการศึกษา และยังเป็นสื่อกลางในการสร้างเครือข่าย และนำเสนอผลงานของเครือข่ายนั้นให้เพื่อนครูได้ชมกันด้วยครับ และวันนี้ครับผมอยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นวันอาทิตย์ครับ ซึ่งเป็นวันที่เพื่อนครูที่อยู่ในโครงการ Master Teacher จะต้องมานั่งเรียนหนังสือครับ สัปดาห์ที่แล้วแนะนำ Master Teacher ให้เพื่อนครูได้รู้จักไปแล้วนะครับ ลองมาดูบรรยากาศในห้องเรียนครับว่าเมื่อคุณครูต้องมานั่งเรียนเหมือนเด็กนักเรียนนั้น เขาจะเรียนกันแบบเคร่งเครียดไหม หรือจะสนุกสนานหรือไม่ ไปติดตามกันเลยครับ ห้องนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องที่เขากำลังเรียนสาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษครับ แต่ว่าครูที่สอนภาษาอังกฤษจะมาเรียนในห้องนี้ ไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศการเรียนจะเป็นยังไง
Metaphor คืออะไรล่ะคะ Metaphor คืออะไร อ่า การพูดเชิงเปรียบเทียบใช่ไหมเปรียบเทียบเปรียบเปรยอะไรก็แล้วแต่ ถูกไหมคะ แต่ว่าพอเสร็จแล้วเนี่ย พอ shuttle bus เสร็จแล้วเนี่ยมันก็เอ๊ะ ก็เอายานอวกาศเรามันไปแล้วมันก็กลับได้นี่นา เออเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นไปได้ไหมคะว่าเวลาเราสอนเนี่ยเราจะ apply ในการสอนยังไง แต่ว่าความหมายมัน degrade ลงมา
ขอนั่งด้วยคนนะครับคุณครู
ลดเกรด
สวัสดีครับ
ลงมาเป็นต่ำลง
คุณครูมาจากโรงเรียนไหนครับ
กลายเป็นต่ำลงหนึ่ง
โรงเรียนคลองน้ำใสวิทยาคารค่ะ
ใช่ไหมคะ
จังหวัดสระแก้ว
คลองน้ำใสวิทยาคารจังหวัดสระแก้วนะตอนนี้เขาเรียนวิชาอะไรกันอยู่ครับครู
ค่ะ ค่ะ เอ่อวิชาภาษาศาสตร์สำหรับการสอน
silly ใช่ไหมคะก็คือพูดเป็นปกติพูดเป็นเชิงเล่นก็ได้
ภาษาศาสตร์สำหรับการสอน
ค่ะ
แต่ว่าในบางความหมายเนี่ย
เป็นยังไงฮะเราเรียนไปเพื่อจะไปสอนภาษาอังกฤษอีกทีใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะ
บอกว่า he is
ครับ
เวลา
silly
เอ่อ เป็นในเรื่องของการ
เรารู้ context
เรียนเรื่องของเสียง
ครับ
แต่ว่าเป็นว่าเขาว่าไงคะ
ภาษาอังกฤษว่าเอ่อ การออกเสียง
โง่
อืม
ตัว ตัวอาร์
foolish
ตัว แอล เนี่ยควรจะออกเสียง
อืม
foolish ไม่ใช่ fool อะไรเราจะรู้
อย่างไรให้ถูกต้อง
แล้วแล้ว
ว่าเออในแง่ของ syntax
อาจารย์เขามีเทคนิคอะไรที่ทำให้คุณครูเอาไปสอนเด็กเรื่องตัว R กับ L ได้ง่ายขึ้นไหมฮะ
มีการ degrade หรือ downgrade ลงมาอย่าไปสนใจมัน นะคะ มันขึ้นกับระดับของเด็ก แต่ถ้าเราอ่านวรรณกรรมเออ
ก็อาจารย์ก็จะใช้เทคนิคในเรื่องของการ เอ่อ minimal pair ค่ะ
ปหก
จับ
อ่าน
ครับ
คู่
วรรณกรรม
ยังไงฮะ
เอ่อ
ระวังนะดูดีๆนะคะว่าอยู่ใน
จะ ถ้าเป็นเรื่องตัวตัวอาร์ กับตัว แอล เราก็
Middle
ครับ
จะใช้ สเอ่อ
English
เสียง
Old English เราคงไม่อ่านเพราะมันอ่านไม่รู้เรื่องแล้ว
คำศัพท์ที่มันมีตัวสะกดคล้ายกัน
เราคงเอา Middle English มา
อ๋อ
อา อย่างเช่นคำว่า
ใช่ไหมคะหรือค่อนมาทาง Modern English
read กับ lead
read กับ lead นะ
ระหว่างช่วงเปลี่ยน
ใช่ค่ะก็พยายาม
อ๋อ
ระหว่าง Middle English กับ
ฝึก
ครับ
อ่าเป็นเป็น
Modern English เราก็จะเห็นเลยว่า
อืม
คู่ ๆ เพื่อให้
ครับ
เออต้องดูดีๆนะ
เขาเกิด เกิดทักษะในการออก
ฮะ
ตีความดีๆนะว่า
เสียง
เอ่อ แล้ววิธีนี้ได้ผลไหมฮะ ที่เรียนจากที่นี่เราไปสอนเด็ก
ก็ได้ผลค่ะ คือ ร ตัวเราเข้าใจมากขึ้น เราก็สามารถที่จะถ่ายทอด
อืม
แล้วก็มีความมั่นใจด้วยว่า
อืม
เออ เรารู้มาแล้วนะ
อ๋อ ครับอืมแล้วบรรยากาศในห้องผมดูเหมือนนั่งเรียนกันเงียบๆเครียดๆไหมฮะบรรยากาศเป็นแบบนี้ไหมครับ
ค่ะ จริง ๆ แล้วไม่เงียบนะคะ
อ๋อเหรอ <laughs> จริงๆเป็นไงฮะคุณครู
<chuckles> ก็ เฮฮาสนุกสนานค่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็สอดแทรกเรื่องของ เอ่อ เกร็ดวัฒนธรรมต่าง
อืม
ๆ ที่ว่าอาจารย์ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเงี้ยค่ะ ก็จะมีเรื่องเรื่อง
อ๋อ
เรื่องของ คัลเชอร์ มาเล่าให้พวกเราฟัง เงี้ยค่ะ
อ๋อครับอืม
ค่ะ
วันนี้เราก็มีความยินดีนะคะ ที่จะมีผู้มาเยี่ยมเยียนเราก็คือคุณชัยวัฒน์ค่ะ ก็เชิญค่ะ เชิญเข้ามาพูดคุยกับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ ยินดี ยินดีมากเลยค่ะ
ครับแล้วนี่อาจารย์กำลังสอนอะไรอยู่ฮะวิชา
สอนเอ่อชื่อวิชาก็คือวิชาภาษาศาสตร์สำหรับการสอน
ครับ ครับ
ตอนนี้มาถึงท้ายๆของของวิชาแล้วค่ะ
อืม
คือเรื่องว่าความหมายของภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่อยู่กับที่มาตลอด
ครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทและเปลี่ยนแปลงไปตามเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาด้วย
อ๋อ แต่ทำไมผมเมื่อกี้แอบดูเห็นเขาก็นั่งเรียนกันนิ่งๆเงียบๆโจทย์เครียด
อุ้ยเขาเป็นคนอย่างนี้
เหรอเขาเป็นคนเครียดๆเหรอ
บอกเขา บอกเขาไม่เชื่อความจริงสอนสนุกนะเพราะเราก็หัวเราะตอนครูสอนนะคะแต่ถึงเวลาตัวเขาเองเนี่ยเขาจะเครียดพอพอเลิกสอนเขาก็จะเครียด
อาจารย์ไม่ว่า เหรอฮะ อืม ครับ
ไม่อยากก็เครียดเลยจริงจังเกินไป
ในในบรรยากาศยังไงที่สอนแล้วสนุก
แล้วบอกเขาตลอดเวลาว่า A บวกไม่มีนะก็จะเอาให้ได้ จริงๆความตั้งใจนี่เกินเต็มร้อยเกินร้อย
ครับ ครับ แล้ว ไหนถ้าเอ่ออาจารย์จะสอนให้คุณครูได้ได้แสดงความคิดเห็นได้ตอบโต้มาบ้างเนี่ยจะต้องเป็นวิธีไหน
โอ้ตะกี้ผ่านไปแล้วเนาะตอนแสดงความคิดเห็นค่ะ
เหรอฮะ
อาจารย์ถามว่าอะไรนะฮะมันเป็นอีกอย่างหนึ่งได้ไหมมันเป็นการนิทานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม โอ
oh that's interesting
้
อ่า that interesting
ใช่ไหมคะเราก็ถกกันเยอะ
เหรอฮะ
ว่าเอ๊ะทำไมต้องใช้คำว่า interesting เป็นไปได้ไหมเป็นลบไหม
อืม
อ่าหรือว่าเป็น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 คำชมได้ไหม
อืม
นี่เขาบอกอ่ะต้องพิจารณาตามบริบทใช่ไหมอ่ะตอบสิตอบ
หรือว่า ใช่ หรือว่าหรือว่าโอ้หรือว่าโอ้นี่ประหลาดใจว่า
โอ้นี่ประหลาดใจ
ว่าไม่น่าจะมีเอ๊ะอย่างเธอไม่น่าจะมีอาชีพเป็นอย่างนี้นะ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
า
ฉะนั้นมันมีอะไรที่แฝงอยู่มันมีนัยยะที่แฝงอยู่ในประโยค
Oh really?
Oh really? อ่า seriously อ่าอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
Oh wow. Oh. ห้องนี้สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษาครับ
บรรยายสถิติอนุมาน
สวัสดีครับอาจารย์ครับขออนุญาตรบกวนเวลานิดนึงสวัสดีนะครับสวัสดีคุณครูครับ ตอนนี้เรียนวิชาอะไรกันอยู่ครับ
เอ่อวิธีวิเคราะห์ข้อมูลทางสังคมศึกษาค่ะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถิติค่ะการใช้สถิติในการวิจัย
ครับ ครับ เห็นบรรยากาศห้องเรียนเหมือนเด็กนักเรียนนั่งเรียนเลยครับอาจารย์ครับ
วันนี้ก็เป็นชั่วโมงสุดท้ายนะใกล้สอบแล้วก็เลยสรุป สรุปเลยใช้
อ๋อ
PowerPoint
แล้วเขาก็อาจจะเครียดกันหน่อยใช่ไหมฮะเพราะใกล้สอบ
ก็ไม่ค่อยเครียดนะคะยังยิ้มแย้มแจ่มใส
ไม่หน่อยนะมากเลยครับ ครับมากไหมฮะมากไหมฮะ
เครียดหรือเปล่าคะ
มากเลยฮะ
มาก
แล้วมีโอกาสทำกิจกรรมเป็นกิจกรรมอะไรที่มี
ก็เพิ่งทำงานกลุ่มไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
นะฮะ ทำทำอะไรยังไงบ้างครับ
ทำเอ่อ ทำงานคล้ายกับวิเคราะห์เอ่อก็จะให้จุดมุ่งหมายการวิจัย ให้ชื่อเรื่องวิจัยได้เขาวิเคราะห์ว่าเขาจะใช้สถิติอะไร
ครับ
จากชื่อเรื่องและก็วัตถุประสงค์การวิจัย
อืม ครับ งั้นเดี๋ยวรบกวนแค่นี้นะครับ โชคดีในการสอบนะครับอาจารย์ครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ และตอนนี้ครับผมเชิญตัวแทน ห้า ท่านครับที่เป็นเพื่อนครูที่มาเรียน Master Teacher แล้วจาก ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ ห้า จังหวัด ห้า วิชาไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ให้แต่ละท่านแนะนำตัวเองครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูศรีสุพร มุสิกพงศ์สาขาการสอนวิชาภาษาไทย โรงเรียนศึกษานารีวิทยากรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ครูณัชชา ทานศิลา สาขาการสอนวิชาภาษาอังกฤษ โรงเรียนนวมาราชานุสรณ์จังหวัดนครนายกค่ะ
สวัสดีครับผมครูสุรินทร์ใจแสนสาขาสังคมศึกษา โรงเรียนหันคาพิทยาคมจังหวัดชัยนาทครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมครูเกียรติศักดิ์มั่นจิต สาขาคณิตศาสตร์ศึกษาจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
สวัสดีครับ อำนาจอิสรางกูล ณ อยุธยา สาขาการสอนวิทยาศาสตร์ จากโรงเรียนบางพลีราชบำรุง จังหวัดสมุทรปราการครับ
ครับ สวัสดีทั้งห้าท่านนะครับ สวัสดีคุณครู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านครับ นี่ถือว่ากลับมาเรียนหนังสืออีกครั้งไหมฮะ
อีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เข้าห้องเรียนอีกรอบ เป็นไงฮะบรรยากาศการที่เดิมไปสอนอยู่ยืนอยู่หน้าห้องสอนเด็กๆ คราวนี้ต้องมานั่งเรียน แล้วมีครูมาสอนเนี่ยมันมันบรรยากาศแบบนี้มันมันไม่ค่อยคุ้นเคยไหมฮะมันต่างไปจากเดิมไหมฮะ เป็นไงบ้างฮะ
มันเป็นอะไรที่ ทำให้เรากลับไปคิดถึงว่า คิดถึงนักเรียนชีวิตของนักเรียน
อ๋อเหรอฮะ เหมือนสะท้อนกลับไปอีกที เหมือนเราไปคิดถึง
ค่ะ ความรู้สึก
คนที่นั่งเรียนอยู่
เดิมๆของเรา
เหรอฮะ อืม แล้วการจะคัดเลือกเข้ามาเรียนตรงนี้ได้นี่เห็นบอกโอ้มีขั้นตอนเยอะเหมือนกัน
ครับมีขั้นตอน
ใช่ไหมฮะ ต้องต้องสอบต้องคัดเลือกเข้ามา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ แล้วเราเขาเลือกยังไงฮะ วิธีการทุกคนต้องสอบหมดเลยไหมครับ
ครูเราสอบ ทั่วประเทศนะคะ
ครับ
ต้องสอบทุกคน
ครับ
นะคะ แล้วก็จะมีการแบ่งกลุ่มครูเป็น
ครับ
กลุ่ม Master Teacher กลุ่มกลางและ
ครับ
และกลุ่ม
ปกติ
กลุ่มปกติค่ะ
อ๋อ แสดงว่ากลุ่มที่เป็น Master Teacher ก็คือก็ถูกคัดเลือกเข้ามาเรียนในโครงการนี้ แล้วก็ทุกท่านได้ทุนหมด
ค่ะ
ค่ะได้รับทุนจากสพท.
ใช่ไหมฮะ ครับผม ตอนที่รู้ว่าตัวเองจะได้มาได้มาเรียนเนี่ย ผมไม่รู้ความรู้สึกเป็นไงฮะ ดีใจ เป็นห่วง ตกใจ อุ้ย จะไหวไหม อะไรมันเกิดอะไรขึ้นฮะ แต่ละท่านเป็นไงบ้างฮะ
เอ่อ ตอนครั้งแรกที่รับแจ้งว่าได้ทุนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ รู้สึกดีใจ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกกังวลเหมือนกันว่า
อืม
เราได้ห่างจากห้องเรียนมานานพอสมควรในสถานะผู้เรียน
ครับ
จากการที่เป็นผู้กำกับเขา
ครับ
มาถูกเขากำกับก็
ว่าจะเป็นยังไง
รู้สึกกังวลในเบื้องแรกฮะในตอนแรก
ครับ ครับผม
แต่พอได้มาเรียนแล้วก็ ดีครับได้รับประสบการณ์ผมเชื่อว่าทุกคนในนี้ได้รับประสบการณ์ใหม่เพิ่มเติม
อ่า ฮะ ครับ มีท่านไหนกังวลแบบนี้คล้ายๆกันไหมฮะ
ก็ผมก็กังวลเหมือนกันว่าเพราะว่าเราเราเคยสอนลูกศิษย์มาคราวนี้เราจะเปลี่ยนบทบาท
เหมือนกันใช่ไหม ครับ อ่า
จากเป็นผู้สอนกลายมาเป็นผู้เรียน
เราจะต้องมาสอบด้วย
อ่าใช่ครับ
มีให้คะแนนให้เกรดด้วย
ใช่
อะไรแบบนี้กังวลอันนี้คงคล้ายๆกันกังวลเรื่องอื่นมีไหมฮะเรื่องภาระเรื่องงานอุ้ยเดินทาง
ก็ก็ก็มีฮะเพราะว่าภารกิจที่โรงเรียนเราก็ก็เยอะนะฮะเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เยอะมาก
เป็นไงฮะ ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเราจะปลีกเวลามาเรียนเนี่ยเราก็ต้องจัดสรรเวลาให้กับโรงเรียนให้ให้มากขึ้นเพื่อให้เสาร์อาทิตย์เนี่ยมีเวลาว่างพอที่จะมาเรียนได้อย่างสบาย
อ๋อ หมายถึงงานที่อาจจะต้องทำช่วงเสาร์อาทิตย์อาจารย์เกียรติศักดิ์ก็ต้องมาจัดเวลาเอาไป
ก็
ๆใช่ใช่
ลงในเวลาอื่น
ครับ
ต้องทำ
ก็จะต้องอาจจะต้องทำมากขึ้นกว่าปกตินิดนึง
เออ เหนื่อยขึ้นแน่ๆอาจารย์ณัชชาเหนื่อยขึ้นไหม
เหนื่อยขึ้นแน่ๆ ครับ
ก็ปกติเราจะมีงานทำในช่วงเสาร์อาทิตย์พอเรามาเรียนปุ๊บทุกอย่างเราต้องจัดการให้เสร็จภายในวันศุกร์เลยเพื่อที่ว่าเราจะได้มีเวลาว่างมาเรียนที่ที่นี่
ครับ อืม ครับ ครับแล้วอาจารย์เกียรติศักดิ์จัดสรรเวลายังไงครับ
อ๋อครับก็คือต้องต้องเตรียมตัววางแผนอย่างดีสำหรับเอ่อการเรียนในช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ครับ
ก็คือต้องเคลียร์งานที่โรงเรียน
อืม
ก็ทำให้สมองว่างนะฮะทำให้สมองว่าง
ทำให้สมองว่างด้วยเหรอฮะ
ครับผม
ให้โล่งที่สุดเงี้ยเหรอฮะ
ครับผมเพราะว่าเอ่อสาขาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นสาขาที่ค่อนข้างยากนะฮะ
ครับ
เนื้อหาสาระก็เข้มข้นเพราะฉะนั้นต้องทำสมองให้ว่างเพื่อรองรับวิชา
อืม ครับ
ที่อาจารย์ที่จะจะใส่ให้นะฮะเพราะว่าอาจารย์เต็มที่นะสำหรับที่รามคำแหง
อืม ครับผมบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงฮะที่บอกว่าเต็มที่หรือว่ามีการแลกเปลี่ยนกันนี่มันมันมันเป็นไงฮะเครียดไหมสนุกไหมเหนื่อยยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับผม
แต่ละท่านเลยฮะได้เลยฮะอาจารย์ณัชชาก็ได้ครับ
เป็นอะไรที่สนุกมากโดยเฉพาะในสาขาการสอนวิชาภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ
เพราะว่าครูอังกฤษแต่ละคนเนี่ยเขาเขาก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวอยู่แล้ว
ครับ
เราจะจริงจังในการเรียนมากแต่ในขณะเดียวกันบรรยากาศในห้องเราจะให้สนุกสนานและเราจะ
อื ม
มีการรับส่งสารกับผอไปกับอาจารย์ผู้สอนตลอดเวลา
ครับของคุณครูเป็นไงฮะ
เพื่อนๆก็จะบอกว่านับวัน
นับนับ
เมื่อไหร่จะถึงเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
อยากมาเจอเพื่อนค่ะเพราะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน
อ๋อเหรอฮะ เป็นอย่างนี้กันทั้งห้องเลย
และทั้งห้องเลยค่ะ
คือไม่ใช่ว่าอุ้ยเสาร์อาทิตย์จะมาอีกแล้วเหนื่อยไม่อยากไปเลยไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่เลยค่ะ
กลับเป็นรอเวลาที่จะเจอ
ค่ะ เราเราจะมีอะไรสนุกสนุกมาคุยกันแล้วก็วิธีการสอนคือคุณครูทุกท่านที่มาสอนเราจะให้เราจัดกิจกรรมด้วยนะคะเราก็ได้รูปแบบการจัดกิจกรรมแปลกๆจากเพื่อนแล้วนำกลับไปใช้สอนได้เลย
ครับ ครับ อืม ครับ เหรือฮะเช่นเช่นอะไรไง
ตัวอย่างเช่นก็การสาธิตเพลงพื้นบ้านนะคะซึ่งครูบางคนจะไม่เป็นนะเราจะมีเพื่อนมาจาก
อืม ครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีบ้าง
ครับ
จังหวัดสมุทรสงครามบ้างนะคะมีความสามารถเป็นพิเศษเนี่ย
ครับ อืม
เราได้ไป
ครับ ของครูสุรินทร์เป็นไงบ้างครับ
ของวิชาสังคมเราเราจะสนุกกับการมีบทบาทสมมุติในเวลาเรียนแล้วก็มีการสังสรรค์คุยกันในเรื่องของการเรียนการสอนที่เราสอนกันมาอะไรบ้างที่จากโรงเรียน
ครับ ครับ ครับ
เหมือนเหมือนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในขณะเดียวกัน
ครับ
เพราะเรามาแต่ละคนก็มีความสามารถพิเศษหลายๆอย่าง
อื
นะครับดังนั้นการแลกเปลี่ยนตรงนี้มันเหมือนกับว่าเราเองบางอย่างเนี่ยเราก็รู้บางอย่างเราก็ไม่รู้มันเติมเต็ม
ม ครับ เหรอฮะเติมซึ่งกันและกันด้วยใช่ไหม
ตรงนี้มัน ครับ
ของของเพื่อนครูคนอื่นที่มาจากที่อื่นด้วยใช่ไหม
คนคนอื่นเลยครับครับ
ครับ
ตรงนี้เราจะได้เหมือนเหมือนเราได้กำไรจากการเรียนด้วยครับ
ได้กำไรจากการเรียนนะฮะ
ครับ
ครับ ของคุณครูอำนาจเป็นไงครับ
ก็ของวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะมีครูที่อายุน้อยที่สุดใน ยี่สิบสาม ปี อายุมากที่สุดเนี่ย ห้าสิบสี่ ปีเพราะนั้นก็จะมีครูพี่ครูน้องบางคนก็จะเป็นครูระดับคุณพ่อคุณแม่
โอ้โห ฮะ ครูน้าครูป้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พอไปอยู่แล้วมันเหมือนกับเป็น
ฮะ
ครอบครัว
อ๋อครับ
แล้วก็เป็นครอบครัวที่มีทักษะพื้นฐานความรู้พื้นฐานในด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยใกล้เคียงกัน
ครับผม
มันก็เกิดเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
อืม
พอในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยครูน้องๆเนี่ยเขาจะแนะนำครูพี่
ครับ อ๋อ
ส่วนในเรื่องของกระบวนการสอนเนี่ยครูพี่ก็ให้ข้อเสนอแนะครูน้อง
อ๋อ
มันเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นอกจากจะได้ความรู้จากอาจารย์ผู้สอนแล้วเนี่ย
ครับ
มันได้ความรู้จากเพื่อนเรียนรู้จากเพื่อนด้วยกัน มันก็จะไปล้อแบบของการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนได้เหมือนกันก็คือเพื่อนสอนเพื่อน
อืม อื
เราสามารถบูรณาการในวิธีการเรียนรู้ที่อยู่ในห้องเนี่ยไปใช้ในชีวิตจริงๆก็ได้แล้วตัวเราเองเนี่ยทุกวันนี้
ม ครับ
เราก็ได้ปฏิบัติชีวิตจริงๆแบบนี้ก็มีความสุขครับมีความสุขทีเดียว
อืม โอ้ดีฮะ
น้องๆหลายๆคนเนี่ยบอกว่าประสบการณ์แบบนี้ในชีวิตไม่เคยคิดว่าจะได้มีโอกาสมาเรียนกับ Master Teacher ที่เป็นครูพี่ครูน้าครูพ่อครูแม่มาก่อน
โอ้ โอ
ก็ดีครับดีดีมากทีเดียว
้ ฟังแล้ว ฟังแล้วบรรยากาศจะดีมากเลยนะในห้องเรียน
ดีครับเป็นเป็นโครงการที่ดีมากผมเชื่อว่าในรุ่นสองรุ่นสามที่มีต่อไปเนี่ย
อืม ครับ
เป็นการสนับสนุนที่ตรงประเด็นในเรื่องของพัฒนาและยกระดับคุณภาพของครูผู้สอนได้เป็นอย่างดี
อืม ครับครับผม
ครับ
ครูเกียรติศักดิ์แล้วฮะ
ครับผมบรรยากาศของ <coughs> ห้องเรียนคณิตศาสตร์นะก็ เป็นลักษณะของ <coughs> การร่วมคิดร่วมทำจะเครียดฮะดูแล้วค่อนข้างเครียดเพราะว่าอาจารย์เขาก็จะให้เรา
จะเครียดกว่าห้องอื่นไหมฮะคณิตศาสตร์
สืบค้นด้วยตนเองช่วยกันคิดวิเคราะห์ด้วยตนเองเป็นส่วนใหญ่เพื่อหาข้อสรุป
ครับ อืม ครับ จะมีบรรยากาศแบบครูพี่ครูน้อง หรือบรรยากาศแบบสนุกสนานอย่างครูณัชชาเล่าให้ฟังมีอะไรอย่างนั้นบ้างไหม
ก็ก็มีก็มีบ้างเป็นครั้งคราวแต่ว่าค่อนข้างจะเครียดสำหรับคณิตศาสตร์นะครับเพราะว่าเป็นวิชาที่ค่อนข้าง
ครับ เออ
เป็นนามธรรมฮะเป็นนามธรรม
แต่ แต่แล้วไงฮะ พอโดยรวมมันทำให้เสาร์อาทิตย์อยากมาหรือเสาร์อาทิตย์อยากนอน หรือเป็นยังไงฮะ
อยากมาฮะอยากมาครับผมเพราะว่าวิชาความรู้มันเป็นสิ่งที่ท้าทายพวกเราเพราะว่าครูทุกคนนี่ก็
อยากมานะฮะ ครับ อืม
ถือว่าเป็นมือหนึ่งนะฮะเป็นมือหนึ่งเพราะนั้นทุกคนก็ท้าทายกับความรู้ใหม่ๆ
ครับ นี่ ครับ
เพราะนั้นเวลาบรรยากาศของการเรียนก็จะ <coughs> รวมกัน
ครับ
เพื่อ แชร์ความคิดกันแล้วก็ระดมสมองช่วยกัน
อืม ครับนี่ผมอยากรู้ว่าเท่าที่ทุกท่านได้เรียนมาแล้วก็อาจจะยังไม่จบทั้งหลักสูตรก็คือยังไม่ครบสองปี
ครับ
แต่ผลที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนที่ห้องเรียนที่ไปสอนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นไหมเอาวิธีนี้ไปสอนแล้วเด็กเห็นผลไงบ้างของครูสุรินทร์เป็นไงฮะ
ของผมนี่เริ่มตั้งแต่เราเราเริ่มจะเข้าใจเด็กมากขึ้น
ครับ
เพราะเหมือนเราตอนนี้เรากลับมาสู่สภาวะเนี่ยย้อนกลับมาที่เราเคยเข้มงวดเคยอะไรบางอย่างเราก็ต้องผ่อนแล้วก็ต้องเริ่มใช้จิตวิทยามากขึ้น
ที่ที่เรามาเป็นเด็กนักเรียนอีก <laughs> ครับ อ๋อ อ๋อฮะ
การวางแผนการสอนก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็มองมองเป้าหมายของการหลักสูตรมากขึ้น
ครับ อื
ตัวนี้เราเริ่มทุ่มเทแล้วก็เริ่มเข้าใจว่าการเป็นครูไม่ใช่เป็นง่ายๆ
ม ครับ
นะครับ
ครับอ๋อกลับกลายเป็นเรามองเห็นความสำคัญของการเป็นผู้สอนของครูนี่เพิ่มมากขึ้นไปอีก
มองเห็น ครับ เพิ่มมากขึ้นอีก
แล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวเองหลายอย่างด้วย
ต้องเปลี่ยนต้องปรับ
ครับผมครูศรีสุพรเนี่ย
ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะก็จะเปิด
ครับ
เนื้อหาความรู้คู่คุณธรรม
อืม ครับ ครับ
ก็เท่ากับ เหมือนสอนเราไปในตัวที่เราจะกลับไปสอนนักเรียน
อ๋อ ครับ
นะคะเหมือนเหมือนอาจารย์พูดนะคะว่า
ยังไงฮะ
เราก็ ต้องไปผ่อนนะที่เคยดุเด็กเคย
อืม อ๋อตกใจต้องไปผ่อนผมก็ไปซื้ออะไรแล้วไปผ่อน <laughs> ผ่อนปรนตัวเองลง <laughs> ครับ
เรียก <laughs> คือคือเคย ใช่ใช่เคยดุเด็กนะคะเรียกชื่อเล่นคือคุณครูจะสอนเราหมดเลย
ครับ
ว่าต้องใช้จิตวิทยากับเด็กอย่าไปเรียกชื่อเล่นเขานะเด็กบางคนไม่ชอบเราจะได้รูปแบบจากอาจารย์ผู้สอนนะคะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
กลับไปใช้ในการเรียนการสอน
อืม
แล้วก็บางวิชาเนี่ยค่ะอาจารย์มีเทคนิควิธีสอน ใหม่ๆให้เรานะคะอย่างยกตัวอย่างถ้าภาษาไทยเนี่ยเอารูปดารามา
ครับ ครับ
อย่างเช่นรูปของคุณแอด
ครับยินดีฮะเดี๋ยวให้
ถามว่าชื่อเล่นชื่ออะไร
เออ
เด็กบอกชื่อแอด
ครับ
เราก็จะถามต่อนี่คือมาตราตัวสะกดใด
ครับอ๋อ
แม่กดอะไรเงี้ยนะคะเราได้รูปแบบจากคุณครูกลับไปสอนทันทีเด็กสนุกมากค่ะ
ฮะ อ๋อ อ๋อครับเหมือนเล่นเกมแต่เขาได้เรียนรู้
ค่ะ อ่าเหมือน เรียนรู้ไปด้วย
แต่ทำที่แน่ๆคือทำให้เด็กสนุกและอยากจะเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
นี่สำคัญ
เราก็ได้จากคุณครูแล้วกลับไปสอนทันที
อ๋อ ครับผมครับของครูอำนาจล่ะครับมีอะไรที่กลับไปถึงเด็ก
ค่ะ
ต้องยอมรับอย่างว่าทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ย
ครับ
ได้จัดคณาจารย์ที่มาสอนพวกเรานะครับแต่ละท่านเนี่ยล้วนได้คัดสรรมาค่อนข้างจะมีภูมิความรู้และองค์ความรู้เนี่ยดีเยี่ยม
อืม ครับ
มันทำให้ ความรู้เดิมที่เรามีอยู่เนี่ย
อืม
ต้องต้อง ขยับหลบออกไปนิดนึงแล้วก็รับความรู้ใหม่เข้ามา
ฮะ ครับ
มันสร้างการเรียนรู้ที่หลากหลายหรือเรียกว่า learn หรือ play and learn ก็คือเรียนปนเล่น
อืม ครับ
ซึ่งมันได้จากในวิชาความรู้คู่คุณธรรมซึ่งทั้งห้ากลุ่มสาระเนี่ยได้เรียนพร้อมกันเป็นนับร้อยคน
ครับ อืม
แล้วก็กิจกรรมตรงนี้มันทำให้เราได้ไปบูรณาการใช้ในชั้นเรียนระดับกลุ่มย่อย
อืม
ใช้ในระดับกลุ่มใหญ่ๆในระดับชั้นของโรงเรียนใหญ่ได้
ในในห้องเรียนของคุณครูก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปทดลองใช้แล้วใช่ไหมฮะ
ได้ไปทดลองใช้ครับได้ผลครับเด็กสนุกสนานชอบ
เป็นไงบ้างครับ เช่นเช่นยกตัวอย่างให้ผมฟังหน่อย
เอ่อเช่นเกมเกมเอ่อการจับกลุ่มที่แสดงกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่ง
ฮะ ครับ
อาจารย์ก็จะมีเทคนิคในการสอนในการสร้างสถานการณ์ให้กลุ่มตัดสินใจ
อืม อืม
ว่าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นนักเรียนตัดสินใจอย่างไร
ครับ
แล้วสถานการณ์เหล่านั้นเนี่ยอาจารย์ ทางรามคำแหงเนี่ยมาใช้กับพวกเรา ซึ่งเราก็กลายเป็นเหมือนกับคนเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนไปเลย
อืม ครับ
แล้วก็เกิดความสนุกสนานแก้ปัญหา ถ้าแก้ได้ก็เฮฮาปาร์ตี้กันแต่แก้ไม่ได้ก็เราก็ต้องมาทบทวนตัวเองใช่ใช่ใช่ครับ
อืม อ๋อ เครียดต่อไป <laughs> ครับคุณครูเกียรติศักดิ์ล่ะครับในห้องเรียนที่บอกว่าคณิตศาสตร์เคร่งเครียดแต่เอาเทคนิคอะไรไปสอนแล้วเด็กเป็นไงบ้างฮะ
อ๋อครับ ครับ อ๋อได้ได้ได้หลายอย่างฮะ
ฮะ
ก็คล้ายๆกับที่อาจารย์อำนาจพูดนะฮะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือด้านภาษา
ครับ อืมทำไมฮะ
คือคณิตศาสตร์ได้ภาษาอังกฤษเยอะมากเพราะว่าเราเรียนคณิตศาสตร์กันเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเพราะฉะนั้นก็เราจะเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษที่เป็นคณิตศาสตร์
เอ๊ะ อ๋อ ครับ
มากขึ้น
แล้วไปสอนเด็กด้วยไหมฮะภาษาอังกฤษ
ก็นำไปใช้สอนเด็กด้วย
ครับ
ก็มันก็สอดคล้องกับโครงการของ โรงเรียนมาตรฐานสากล
ครับ
ซึ่งจะมีการเรียนการสอนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ที่เป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ได้เต็มที่เลยฮะก็มีประโยชน์อย่างมาก
อืม ครับ แล้วเทคนิคการสอนอื่นๆที่เอาไปใช้กับเด็กทำให้วิธีสอนคณิตศาสตร์เราเปลี่ยนไปไหมหรือมีอะไรที่ไปถึงเด็กแล้วเด็กชอบไม่ชอบยังไงยากง่ายอะไรเล่าให้ฟัง
ก็เด็กๆจะชอบฮะเด็กจะชอบ
ครับ ครับ
เพราะว่าเราก็นำเทคนิควิธีของอาจารย์ที่สอนเนี่ยส่วนไหนที่เป็น
ครับ
สร้างความสนใจให้เด็กเราก็
อืม
นำไปประยุกต์ใช้กับนักเรียนของเราครับเด็กก็สนใจดีครับ
ครับ ครับคุณณัชชาครับ
ก็ในส่วนของสาขาวิชาภาษาอังกฤษ วิชาแรกที่เราเรียนก็คือเทคโนโลยี
ครับ
การผลิตสื่อการสอน ซึ่ง ก็ทำให้เราได้ได้มีทักษะในการผลิตสื่อ
ครับ
โดยการดึงเรื่องราวจากทางสื่อต่างๆมาแยะ แล้วก็วิชาที่เรียนอยู่ตอนนี้นะคะเป็นของรองศาสตราจารย์ดรสันทนา
ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าภาษามันเป็นเรื่องร่วมสมัย
อืม
มันมันมีมันมีบางคำที่มันมันที่เคยใช้มันมันเริ่มหมดบทบาท
ครับ
และมันมีคำร่วมสมัยขึ้นมาอีกเยอะค่ะ
ใหม่ๆขึ้นมาอืม
มันเราก็เราก็ต้องเปิดใจตรงนั้น แล้วเราก็ต้องตามให้ทัน
ครับ
ที่ที่เราจะต้องไปให้กับเด็ก เพราะบางบางอย่างเนี่ยเราเราต้องยอมว่าเด็กเขาเขาจะไป
ครับ
ไวกว่าเรา เพราะฉะนั้นเราเราจะต้องทำยังไงที่ว่าให้มันร่วมสมัยไปเลย
อ๋อ ครับ ฟังดูเป็นเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจน่าชื่นชมนะเพราะว่าโครงการนี้ก็เพื่อจะยกระดับคุณภาพของการสอนการเรียนการสอนของของวงการการศึกษาไทยครูไทยนักเรียนไทยเชื่อว่าโครงการนี้จะเกิดผลสิ่งนั้นเต็มที่ไหมฮะ การยกระดับและพัฒนาคุณภาพแบบนี้
กำลังจะบอกว่ามากกว่าเป้าหมายที่ตั้งนะคะในความในความคิดของตนเองนะคะ
ครับ มากกว่าด้วยเหรอยังไงฮะเพราะอะไรฮะ
ก็คือจากที่พวกเราได้ไปเนี่ยนะคะเราก็ไปขยายผลกับเพื่อนอีก
ครับ
นะคะนักเรียนก็เรียนอย่างมีความสุข
อืม
แล้วเราก็เข้าใจสิ่งต่างๆที่ที่ กระทรวงกำหนดมามากขึ้นค่ะ
ครับ ครับผม
จากการสอนของคุณครูของพวกเราค่ะ
อืม ครับท่านอื่นครับไปขยายผลหรือยังมีเครือข่ายสร้างเครือข่ายกับคุณครูคนอื่นๆที่โรงเรียนที่เขตการศึกษาที่ชุมชน
ของเราจะมีของเราจะมีเอ่อเหมือนชมรมของครูของครูสังคมศึกษาแล้วก็จะมีการจัดอบรมมีงบประมาณรวมๆกันมาเป็นจากกองกลางแล้วก็จะอบรม
ครับ อ๋อ อืม
ก็ครูที่มีความรู้คนที่มีระดับปริญญาโทขึ้นไปก็จะมาช่วยกัน
ครับ อ๋ออย่างที่ครูเรียนไปเอาเทคนิคนั้นไป
นะครับ ไปใช้ด้วย
ไปใช้แล้วไปบอกไปสอนไปแนะนำกันแล้ว
ครับ เหมือนแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็จัดมาสัมมนาร่วมกันอะไรร่วมกันเพิ่มเติมความรู้อยู่ด้วย
ครับ ครับ แสดงว่าเครือข่ายก็เริ่มเกิดแล้วด้วยนะฮะ
ครับ
ครับครับเกิดครับ
ใช่ครับใช่
ของครูเกียรติศักดิ์เครือข่ายคณิตศาสตร์เกิดขึ้นไหมฮะ
อ๋อเกิดครับคือทั้งทั้งที่กลุ่มที่เรียนอยู่ปัจจุบันกับกลุ่มที่โรงเรียนที่จังหวัดที่สอนนะฮะ
ครับ
อย่างในในกลุ่มที่เรียนเนี่ยเราก็มี คุณครูคณิตศาสตร์จากหลายๆจังหวัดหลายๆที่
ครับ
เราก็สร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านวิชาการกัน
อืม
เรามีเว็บไซต์ที่จะแชร์ความรู้กันเพราะว่า
อืม งั้นระบบเครือข่ายก็เกิดขึ้นโดยที่เริ่มจากโครงการอันนี้เอาความรู้นี้ไปใส่ไปเติมกันด้วยแลกเปลี่ยนกันคนที่ไม่ได้มาเรียนก็อยู่ในเครือข่ายได้ความรู้ไปด้วย
ครับผม ใช่ใช่ครับ ครับผมได้ฮะอันนี้แชร์เปิดโอเพนนะฮะ
อ๋อ ครับผมครับ
ครับ ส่วนส่วนที่โรงเรียนส่วนที่โรงเรียนที่จังหวัดเราก็มีเครือข่ายของครูคณิตศาสตร์ของจังหวัด
ครับ
เราก็จัดอบรมจัดสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเป็นประจำนะฮะเป็นเครือข่ายของครูคณิตศาสตร์
อืม ครับ
ที่โรงเรียนก็เป็นศูนย์คณิตศาสตร์เพราะฉะนั้น ครูก็จะได้รับความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันตลอดเวลานะฮะ
ครับผมครับเครือข่ายภาษาไทยล่ะครับครูศรีสุพร
ครับ
ของภาษาไทยเราก็เปิดเป็นเว็บบล็อกขึ้นมานะคะคุณครู
ครับ
ระพีปิยจันทร์โรงเรียนสตรีอ่างทองจังหวัดอ่างทอง
ครับ อืม
พวกเรามีผลงานอะไรก็จะไปขึ้นที่
นี่คืออยู่ในชั้นเรียนด้วยกันไหมฮะ
ที่เว็บ อยู่ในชั้นเรียนเดียวกันหมดเลยค่ะ
Master Teacher เนี่ย
ค่ะเป็น Master Teacher แล้วก็
ครับ
เวลาเราทำรายงานนะคะชิ้นงานที่ทุกชิ้นนะคะจะขึ้นเว็บบล็อกหมด
อืม ครับแล้ว
ใครต้องการก็ไปโหลด
อ๋อได้เลยฟังจากทุกท่านนี่เหมือนกับวัตถุประสงค์ของ
ได้เลย
Master Teacher เนี่ยได้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้เครือข่ายก็จะเกิดขึ้น
ใช่ครับ
สิ่งที่เราไปพัฒนาก็จะไปถึงเด็กนักเรียนในห้องเรียน
ใช่
แล้วก็ขยายวงไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ครับงั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นนี่ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนครูมาก
เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนครูอย่างมากทีเดียว
ๆครับ
ก็ต้องขอบคุณสพฐ ขอบคุณมหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับคณะครูทำให้ครูนั้นมีการพัฒนาคุณภาพยกระดับคุณภาพอย่างแท้จริง แล้วเชื่อว่าในโครงการรุ่นที่สองโครงการสามคงจะมีการพัฒนาครูประถมและครูมัธยม ในโครงการยกระดับคุณภาพเรียนที่รามคำแหงนี้อีกในรุ่นต่อๆไปขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยครับ
ครับผมแล้ววันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งห้าท่านนะครับคุณครูทั้งห้าท่านที่ได้มาบอกเล่าประสบการณ์แล้วก็ทำให้เรามีความ มั่นใจมากขึ้นว่าการศึกษาของไทยจะถูกพัฒนาแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับและย้ำอีกครั้งครับเพื่อนครูถ้ามีเครือข่ายที่น่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือแบ่งปันพัฒนากันได้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยบอกมาได้นะครับที่อีเมลที่ขึ้นที่หน้าจอแล้วเดี๋ยว Teachers Network ก็จะตามไปถ่ายทำมาให้ได้ชมกันครับเราจะเป็นสื่อกลางในการ ถ่ายทอดเครือข่ายของเพื่อนครูที่มีอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าอยากชมรายการครับดาวน์โหลดรายการตอนอื่นๆ หรือย้อนหลังก็เชิญนะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีเชอร์ส ดอท ที วี หรือชมผ่านทางโทรทัศน์ครูครับดาวเทียมไทยคม ห้า ช่อง สามสิบหก เค ยู Band ได้เลยครับ แล้ววันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับ ลาไปพร้อมๆกับเพื่อนครูทั้ง ห้า ท่าน Master Teacher ทั้ง ห้า ท่านนะครับ วันนี้สวัสดีครับ